ลูกชิ้นทอดแซ่บๆจ้ะพี่น้องมากินนำกัน สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามากินลูกชิ้นทอดเด้อจ้า อยู่กับช่อง อ เอ็ม Make Up ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ มาเริ่ม
ลูกชิ้นทอดเด้อจ้ะพี่น้อง แตงกวาจ้ะ เลิศเด้อจ้า มากินนำกันจ้า ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นจ้ะ เว้าภาษากลางอาจจะบ่ฮู้บ่ถ่องปานใดเด้อจ้ะ เว้าอีสานเนาะเราอะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ทั้งเสียงกบ เสียงเขียด เสียงคน เสียงเด็ก เสียงวัวนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ่ายจากมุมข้างบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มหน่อยนะคะ ค่ะ กินค่ะ อร่อย มาค่ะ กินด้วยกัน มากินด้วยกันนะคะ อาจจะไม่สุภาพนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ที่นี่ด้วย เพราะว่าบ่ฮู้แหมจ้ะ จั่งใดก็ศึกษามาก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คือเขาแหม ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง เป็นกำลังใจให้สาวอีสานจังหวัดชัยภูมิคนนี้แหน่เด้อจ้า น้ำส้มค่ะ Cheers มาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิว่าอันนั้น ชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อมือใหม่หัดทำ อากาศร้อนมากขนาดฝนเพิ่ง หยุดตก ลูกชิ้นจ้ามานำกัน เลิศเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งใส่มือทั้งใส่ไม้ ถ้าน้องเอ็มกินไม่สุภาพหรือทั้งพูดทั้งกินก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะมือใหม่หัดทำ ขอบคุณค่ะ